สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกคนทุกท่านนะครับเรดการ์ดวันนี้อยู่กับบังอ้นชี้เป้าวันนี้บังอ้นจะมาให้2ใบแดงกับ2คู่ฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับคู่ที่ 1 วันนี้เป็นเกมฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1เฟรดิกสตัดในเจ้าบ้านเจ้าถิ่นวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านโบโดกิมนะครับต้องบอกเลยว่าเฟรดิกสตัดเนี่ยมีความพร้อมที่ดีเกมล่าสุดเนี่ยไปถล่มโมมา4-2 วันนี้มาในระบบเกมรับ 5-3-2 นะครับตัวหลักพร้อมใช้งานทุกตำแหน่งส่วนทีมเยือนอย่างโบโดกิมนะครับเรียกความมั่นใจจากเกมที่แล้วด้วยการไปชนะซานเดฟยอตมาได้2-0นะครับซึ่งเรียกความเก่งของตัวเองกลับมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับวันนี้มาในระบบ 4-3-1-2 นะครับเกมลุกที่เลือกใช้งานไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโอเร่บอมเบิร์กนะครับเยนเฮาเก้นะครับ3ตัวหน้ารวมไปถึงทางด้านของอูนิกชอเนสที่พร้อมใช้งานวันนี้มีความพร้อมที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับใบแดงใบที่ 1 วันนี้ให้เลือกมองที่โบโดกิมได้เลยนะครับวันนี้โบโดกิมจะบุกไปเอาชนะเฟดิกสตัดได้สบายๆนะครับส่วนเกมที่2นะครับวันนี้เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกในเลกที่2นะครับเป็นคู่ระหว่างดีนาโมมินวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของรูโดโกเลสซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยดีนาโมมินไปพ่ายให้กับรูโดโกเลสมา1-0วันนี้กลับมาเล่นในถิ่นของตัวเองนะครับความพร้อมวันนี้มาในระบบ 4-4-2 นะครับเกมลุกอย่างทางด้านของมาลาเชวิกก็พร้อมใช้งานส่วนผู้มาเยือนอย่างลูโดโกเลสนะครับกุมความได้เปรียบเอาไว้แล้ว1ประตูนะฮะแล้วก็มีความพร้อมที่ดีนะครับตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้วันนี้เกมรับที่นำทัพมาโดยทางด้านของอากิบูกามาร่ารวมไปถึงนะครับเกมลุกอย่างเอเมอร์สันนะครับพร้อมใช้งานหมดเลยนะวันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาต่อการจัดทัพนะวันนี้เป็นเลขที่2ซึ่งมองว่ารูปเกมน่าจะเปิดกว้างกันมากขึ้นกว่าเดิม เจ้าบ้านก็มีความได้เปรียบนะครับแต่ตามหลังอยู่ส่วนลูโดโกเลสผู้มาเยือนนะครับก็มีความได้เปรียบไว้1ประตูเพราะฉะนั้นรูปเกมในเลขที่2วันนี้นะครับน่าจะเป็นเกมที่เปิดกว้างมากขึ้นนะครับเปิดแรกมากขึ้นนะครับใบแดงใบ2วันนี้นะครับให้มองสูงเต็มสำหรับคู่ดีนาโมเมนต์กับทางด้านลูโดโกเลสมองว่าทั้งคู่จะเปิดเกมแรกกันมันแน่นอนนะครับก็จบกันไปประมาณนี้สำหรับ2คู่ฟุตบอลกับ2ใบแดงที่บังอ้นได้หยิบยกมาให้กับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดอยู่ที่หน้าช่อง TikTok นะครับสามารถไปเจอกันได้ในครอบครัวนะครับวันนี้บังอ้นต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ